ไปยังห้องซื้อทีนี่ไง
สวัสดีค่ะ อยู่กับปุ๊แม่น้องหมิว
ห้องใส่บ่
กาวต้องซื้อ เพราะว่ากาวต้องติดปิงปอง
กาวนี่
ครีม ครีม หนีบลวด แบบนี้เหรอ
ครีมตัดเหล็ก
ตัดเล็กตัดลวด ไหน
นี่อันเดียว
ไม่ใช่
นี่ไง เขาบอกว่าอันนี้คือครีมตัดเหล็กอเนกประสงค์ นี่นี่อันเดียว
มันมันมันมีอีก
อันนี้ตัดสายเคเบิล
นู่นเด้นั่นเด้ นู่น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 ทางหลังทางหลัง
นะ
อันนี้เด้ อันนี้คืออะไร
มันไกล
ไม่ใช่ ไปอีก
นี่มีอันเดียวอีก
เห็นปะ
อันเดียวสุดท้ายแล้ว
นี่แหม
ฮะ
นี่ นี่แหละที่คอยหาของลุงอ่ะ
อ๋อนี่บ่
นี่ เยอะแยะ นี่นี่นี่ไง เนี่ย แบบนี้ก็ได้
อ๋อนี่บ่ตัดเหล็กบ่
ใช่ แล้วก็ไปหนีบเนี่ย ถ้ามันหนีบไม่ได้เนี่ย มันอันละเท่าไหร่ ใช้ดูก่อน
อันนี้ก็มีราคาเอานี่ดีกว่าหกสิบบาทเอานี่ไหม
หกสิบบาท ไหนดูมัน
ไปช่วยกันหนีบ
อืม นี่แหละ นี่แหละหนีบลวด
นี่มันเบามันหน่อยไปมันจับจับมันหน่อยโพด
ใช่ มันก็เบา
ร้อยยี่ร้อยยี่เอาไปเสียนกันพ่อ
โอ้ย เอาอย่างไรโอ้ยโอ้ยภาษาตัดลวดซื่อๆเฮาบ่ได้ยามเฮามัดเฮาก็ใส่มือเฮา
ถ้าบ่ใส่ขี้มือหมุนบ่
หรืออันอันเบาก็ดีนะเพราะลวดเฮาอันน้อย
มันบ่ แน่ใจนะว่าเบาแต่ว่ามือจับมันเต็มมือดีแล้วล่ะ
แม่น
แต่อันนี้มันบ่เต็มมือเนี่ยมันหน่อยได้นี่
เอาเอาอันใหญ่เอาสองอัน
เอาพ่อบ่ พ่อก็เอาพ่ออันนี้เรียกนะอันนี้ก็เอาไปนั่ง
เอาไปเห็นไปเลย
ครีมตัดลวด เอาอยู่บ่
แล้วก็ ลวด
ลวด
นี่แหละของลุงอ่ะ มันมีอยู่นี่แต่มัน
ถ้าว่าเคยเห็นอยู่แบบนี้
ใช่ ไม่รู้มันหายไปไหน แล้วก็ กาว กาวเราต้องใช้ติดปิงปอง
อ้าวมีประโยชน์บ่มีอย่าง
อะไรวะ
ปืนฉีดลม
เนี่ยอย่างอย่างดีอ่ะสีฟ้าฟ้าแบบเนี้ยของของลุงอ่ะ
กาวหยอดเอาไปหยอดเดี๋ยวดู เอาตาสั่ง
ซื้อไปแล้วเด้
แต่อันบ่
เมน
กาวห่อนนะบ่
เมน
เหมือนว่ามันจะแตกเขาเลยแบบ
กาวกระป๋อง แล้วก็ ลวดอยู่ไหนลวดลวดอยู่ตรงไหนคะ
ลวด ตากำลังสิรับเสียบเสียบแล้วหกนะ เอาไฟ ไฟหน่อย ไฟหน่อยเอามาเลย ลวดขนาดนี้
ใส่ค่ะ
ลวดไฟน้อย
ปิ้งไก่นี่บ่คะ
แม่แม่ค่ะ
ปีกไก่
เอาขนาดนี้บ่มันบอก
น้อยโพดหรือเปล่านายขอเบิ่งหน่อยค่ะ
เอานี่บ่เจ้าไปไหน
ขอจับหน่อย
บ่
เออ ขนาดนี้แหละ
อันนี้อันนี้อันนี้ค่ะ
เอาไปทำอะไรคะ
เอาไปมัดใบโพเงินโพทอง
ไปพงให้พวกเรา
โอ้อันนี้นะอันนี้นะอันนี้ล่ะคะ
ประดับ แมน
ม้วนเท่าไหร่ค่ะ
เอาลายอันนี้ม้วนละยี่สิบบาท
ม้วนละยี่สิบเอาร้อยหนึ่งพอ
ไปอีกไหม
บ่พอ
สองร้อยค่ะ
สองร้อย สามมัด
ลวดที่เส้นใหญ่กว่านี้มีบ่ค่ะประมาณ
สิบมัดบ่ไปเอาให้เราหนึ่ง
ไอ้ซ้ำเสื่อกนี่ค่ะแต่ไม่แข็งแข็งไงมีบ่
เพ่ง
แล้วก็ไอ้
ใหญ่ใหญ่ใหญ่กว่านี้จักหน่อย
อย่าสีนะเข้าไปบ่ได้เลย
อยู่นี่มีหัวแรงบ่ค่ะ
คนลืมค่ะ
หัวแรง
ที่มันจีห่อนเนี่ยค่ะ
นี่นี่นี่ ยิ่งหรือเปล่า
แมน
หัวแรงหัวแรงเอ้ยหัวจี้หัวจี้
ที่มันเสียบ ที่ที่มันเสียบปลั๊กแล้วก็
นี่นี่นี่อยู่ทางนั้น
โอเคไหนคะดู
อยู่ตรงไหนบ่เห็นได้
ใส่ใส่อันนี้เบิ่ง
ใหญ่บ่นี่
อันนี้เบิ่งก่อน
บ่เห็นอยู่หมองหอยอุปกรณ์
นี่แข็งอยู่นะ
บ่เห็นค่ะ
ได้เนาะ
เขาเจ้ามาให้หาอยู่ให้เออบนไปหาให้อยู่
เอาหอยได้
ไปเบิ่งด้วยอี
นี่เอาสอด
ไม่เห็นดูก่อนนะมันหมด
เอาหัวแรงจ่อแล้วก็สอดตัวนี้เข้าไป
แรงหัวแรงยังอยู่บ่
ได้
ได้ได้แล้ว
จักอัน
หัวแรงหัวแรง
หัวแรงหัวแรง
ต้องใส่รอบ
หัวแรง
สองบ่เอาสองอันเนาะ
สองอัน
หัวจี้อัน
ดึงดึงตึงมันก็หอยได้แล้วหอยไอ้
แม่น
จี้ลวดนี่ไหม
แต่ตัวนี้หาเราต้องใส่หลายเท่าใด
แม่นบ่
ยังอยู่
ไอ
สักสามร้อยบ่
เอาเอาในสามร้อยค่ะ
รับแล้วนึงบ่
ใส่สามร้อยเงิน
ค่ะค่ะสามร้อยเงินแล้วก็เอานี้เอานี้ม้วนหนึ่ง เอาไว้ม้วนหนึ่ง
ม้วนครึ่งโลหรือม้วนกิโลคะ
อันนี้ครึ่งโลได้เนี่ย
อันนี้หมด
เอาไปม้วนกิโลมากเลยค่ะเนี่ยทำไรคะกิโล
เออ
รอบองค์ปูเนาะเพราะว่าใช้เส้นเดียวแต่รอบ
แม่น เอาเอากิเอากิโลหนึ่ง
เท่าไหร่คะนี่สร้อย
ยังไม่นะ
อันนั้นเอาสามร้อยเงิน เพราะว่าวงละยี่สิบ ใบโพธิ์เรา มันหลายแท้เดะอันหนึ่งค่ะสองร้อย
หลายต้องใช้หลาย
สาม
เขาสั่งมา
ได้
โอเคค่ะหลายอยู่ อันนี้พร้อมแล้วค่ะเดี๋ยวไปเบิ้ง
ตัวนี้สามร้อยเนาะค่ะ
ค่ะ ไปเบิ้งหัวแรงกันเอาอันนี้พร้อม
อืม ไป
<laughs> ฝากคนไปไปกันก็ได้
อ่ะ
หัวแรงหัวแรงยังมองใดกับมันว่า
ย่างตรงไปบ่
ย่างตกไปเลยค่ะ นี่นี่เหรอค่ะ
คะ
ใส่
ปกติจะถ้าถ้าเขาเสียบปลั๊กมันจะห่อนเองมาเลยค่ะมันเขาจะใส่แบบเจาะ
แม่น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 
พีวีซีเจาะ
นี่เขาว่าเขาเห็นหอยอยู่แถวนี้ละ เห็นใหญ่
เป็นตัวเหลือง
ของเบิดบ่
นี่นี่
เป็นใหญ่เป็นใหญ่ ฮะฮะฮะ
เอาถุงมาสีใส่ใส่ไว้
เออนั่นแหละเออ แต่ว่าเขาเคยเห็นอยู่ เป็นจัดของใหม่เหรอนะ
อ๋อค่ะ
ยังห้อยบ่แล้วเลย
ก็บอกว่าไอ้ตัวนี้ใช้กาวบีบเอา
อืม
กาวที่ไทยแล้วก็บีบหยอด
ขวดบ่
ง่ายกว่าค่ะ อ่า
น้อยก็คือเก่ามันนั่นละมันย่อย
ที่ย่อยบ่ เยินตามนั่น
อืม อันนี้เลย
เพื่อนเขาก็เคยเห็นอยู่แถวนี้
เป็นแบบยิงบ่ อันนี้ก็แบบอันนี้นะ
แต่พ่อใส่
นี่ยัง
แบบเอาใส่แล้วก็ อันนี้ก็แบบติดติดคือกันอืมแบบติดคือกัน
เนี่ยมีปากเสียบ ติดกาวอันนี้
แบบติดกาวบ่แม่นเจาะหู
อ๋อพูดถึงว่าถ้าหยอดได้อยืนบ่ถ้าเอาเนาะถ้าเอาบอกให้
บ่บ่ถ้าเอาถ้าเอา
ถ้าเอาโอเค ถ้าเบิ่งยังว่าได้ ถ้าเจาะทอ พี วี ซี นะคะไม่อยากใส่ความร้อนจักหน่อย ใส่กินอะไรเสียง
เปลี่ยนไป
มาถึงถึงกับอึ้ง
ยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะใบโพก็รูปหัวใจอยู่ แต่มันเปลี่ยนแบบถ้าใครรอดซุ้มฟองเงินพอทองนะมีเงินกับทองนะ
ซุ้มหัวใจเปลี่ยนไป
ตอนนี้เราจะที่ตรงนี้ที่ร้อยมาอย่างนี้ปั๊บเนี่ยเราจะเอาเอ็นสีขาวอ่ะ ร้อย
ป้าเราไม่เขียนชื่อก่อนที่จะร้อยไหม
ไม่ไม่ไม่เขียนชื่อตรงข้างบน
ไม่ไม่ไม่ตรงนี้ไม่ได้
อ๋อข้างบน
ตรงตรงตรงหัวขาวตรงนี้ไม่เกี่ยว
ตรงนี้ไม่ให้เขียนจ้า
ที่จะเขียนชื่อ เอฟ ซี คืออยู่ข้างบน
ตรงข้างบนแล้วก็คือเราจะมี เราซื้อมาแล้วลวดอ่ะเราเตรียมร้อยแล้ว เดี๋ยวจะหาวิธีเจาะรูเอาตะปูลนไฟบ่
เอฟ ซีที่จะให้เขียนชื่อให้
มาโป๊ะ
มันก็ต้องเป็นอย่างสั้นแล้ว
ก็
ตะปูลนไฟสิเข้าไป
ทักมาในไลน์นะครับทักมาในไลน์นะ
กินยาก่อน
คืออะไรพี่เสือ
เอฟ ซี ค่อยไง หนึ่งแสนสองหมื่นนะ
เขียนใบ ใบ ใบเงินใบทอง
ที่จะให้เขียนชื่อลงในไลน์ต้องรีบทักมานะ
สรุปจะให้เขียนใช่ไหมนี่
ใช่
ได้
ป้าให้เขียน
ก็หยอดอยากสู้ตามจิตศรัทธา
อืม ของพี่เสือหนึ่งแสนสองหมื่นรายชื่อต้องรีบส่งมานะใครส่งมา
หนึ่งแสนสองหมื่นรายชื่อ
อืม
เหตุไหนจะไปเขียนเบิร์ดบาทนี่
โอ้ระดับค่อยโอ้ ทำได้ทุกอย่าง
เอาไปเขียนในบ้านก็ได้
เออเอาไปเขียนที่บ้านก็ได้ใครทักไลน์มาก่อนก็จะเขียนให้ก่อนอืม
เขียนให้ก่อน
เอาละแม่เอาละแม่
เออ
ดนตรีขึ้นละ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
<laughs> ดนตรีเอาเสาซ้ำ
เออ
เอ้ยเอ้ย
นั่น <laughs> อลังการงานสร้าง
เอ้ย
มาแล้วมาแรงนี่เออ
อ้าวศิลปินผู้ไทย
ศิลปินผู้ไทย
อำเภอวานอนนิวาส
เออคุณเลือกค
คืนนี้คืนนี้นะฮะ
คอนเสิร์ตหมอลำ
โอ้ยขนลุกอ่ะตื่นเต้นดูสิอยู่ๆก็ขนลุก
สุดขนลุก
ำมันขนาดนั้นเลย
เออ มันเป็นครั้งแรกไงที่จะได้ไปดูหมอลำคณะนี้
เหรอโอ้
อืม
สุดอลึงอึ้งทึ่ง
มันจัดตรงไหน
ตลาดนัด
จริง อ่ะแล้ววันนี้ไม่มีตลาดนัดบอก
หกโมงอะไฟขึ้นจอขึ้นฟ้าแล้ว
มาถึงถึงกับอึ้งหัวใจเปลี่ยนไป
มองเห็นแล้วถึงร้านหลวงปู่ได้ยินเสียงอะคืนนี้
เรานอนฟังเนาะ
แจกเลย
เราก็ไปซื้ออุปกรณ์มานะ มีลวด มีลวด มีกาว มีที่ตัดลวด ไปตลาด
ทำไมหน้าบูดอย่างนั้นล่ะคุณหนู ปวดท้อง แสดงต้องแอบกินอะไรที่ไม่แบ่งลุงแน่เลย ถ้าแบ่งจะไม่ปวด
พอไหมอ่ะเขียวๆอ่ะ
ไม่พอ
ไม่พอบ่ อันนี้มันก็อันหนึ่งครึ่งหนึ่งเองไม่ใช่เหรอ
มันต้องใช้เนี่ยติดฝั่งหนึ่ง
มันต้องใช้ข้างละสองอันใช่ไหม
ข้างละสองม้วน
ทำไมไม่โทรไปบอกจะได้ซื้อมา
โอ้มันไม่ได้ทำวันเดียวเซตไม่เป็นไร
มันกระต๊อดกระแตด
จะทำต่อเมื่อไหร่ก็ได้
กระป๊อดกระแปดกระปดกระแปด
เอาเสือ
ตรงไหนจ้าตรงนี้เหรอจ้า
มัดให้มันแนบที่สุดใช่ไหม
ใช่มันจะได้ตามรูปทรงหัวใจไงถ้ามัดไม่เนียนมันก็หัวใจก็จะเป็นหัวใจกระปอดกระแปง
กระป๋องกระแปง ทีนี้ลอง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 เอามาใส่ดูสิ มันจะเป็นยังไง
อะไรนะ
ลองเอา
หัวใจก็ใบโพธิ์เหรอ
ใช่
มันก็จะสวยอยู่นะ แน่นเลย ใช่มันก็เอออย่างนี้เลยใช่ถูกต้องถูกต้องเลยอินทิรา นี่แหละต้องอย่างนี้แหละ จะได้แน่น
มันเป็นอย่างนี้เหรอ นี้ไปใช่ไหม บอก
แน่นไปไม่สวย แต่ละอัน
นี้
มันมีทิ้ง
อุ้ยยาวเนาะ
ทิ้งช่วงของใบมัน
อย่างนี้เหรอ นี่เหรอ
ก็ได้แต่ว่า เวลามันเวลาลมพัดอ่ะสมมติว่ามีลมพัดมีปลิวมันก็ไม่ มันจะ มันจะไม่สวย ห่าง
ป้าบอกติดกันเลย
คือการค่อยว่าไม่สวยนะ ต้องทิ้งช่วงทิ้งช่องไฟอ่ะ ให้มันมีช่องไฟนิดนึง
โอ้ย ต่อยังไง
เยอะเสือเลย
ไปแทงรูมาจากไหนกันมองไม่เห็นรูนี่ มองไม่เห็นรูนี่ เอ๊ะมันก็ มันอ้อมเสาไม่ได้อะรู ไหนอ่ะ โอ
อ่ะแล้วไม่ได้ขึ้นมาดบัตรถึงนะ
้
ด
ก็รอูย่าปีน
อันนี้บอ
อืม
เสือ มันจะเป็นแบบนี้เหรอ
เอ้ยนั่นแหละนั่นแหละแบบนั่นแหละ
นี่
น่าเอ๊สำเร็จ
อันนี้ก็ต้องขึ้นไปอีก เอามาอย่างนี้ใช่ไหม
เอาเลยมาปุ๊
อย่างนี้ใช่ไหม
ค่อยกำลังสมมติ อย่างนี้บอกพี่เสือ
อ้าว
พี่เสือ
หืม
มาเยอะ
เพราะว่ามันแน่นไปนะแต่ค่อยอยากให้ทิ้งช่วงประมาณสักใบหนึ่งอย่างเงี้ยมันจะสวยกว่า
ก็เห็นลวดเห็นความ ป้าเขามาอย่างนี้
อืม เพราะว่าให้มีแบบช่องไฟ
นี่ไงมันจะเป็นช่องช่อง
ให้ค่อยไปค่อยมาอย่างเงี้ยเข้าใจไหม เออให้มันเรียงสลับไปสลับมาไปเรื่อยๆนะถ้าอย่างเงี้ยประกาศว่า มันเป็นบรรทัดเป็นบรรทัดนะมันดูไม่ไม่ natural นึกภาพออกไหม
โอ้ยทำงานกับคนปริญญา bachelor ก็ต้องใช้สิ่งนี้
มันไม่ flexible อ่ะ ไม่รู้จะอธิบายยังไงดี
เอาได้แล้วบอก
มันไม่มีมิติเข้าใจไหม
เหรอ
ใช่ถ้าเราถ้าเรามัดติดกันไปเลยนะมันจะขาดนิด
มันจะไม่ professional
อืม
มันจะไม่ มันกลุ่มไปบ่แหละ
ไม่ต้องละเอียด
เออเหยียบยัง
อ่า
โอเค สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ